สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ มากับเว็บไซต์ใหม่นะครับ รอบนี้มาอีกแล้วครับผม ก่อนที่จะไปดูเว็บไซต์ตัวนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบคุณจริงๆครับผม กลับมาเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็คลิกลิงก์ไปให้ไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยก็สมัครให้เรียบร้อยก็เข้าเล่นได้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการ โหลดลิงก์สมัครแล้วก็เล่นทำยังไงนะครับ ครับเมื่อทุกคนคลิกลิงก์ไปนะครับเดี๋ยวจะเจอหน้านี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับอาจจะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ เมื่อกดคลิกลิงก์เข้ามานะครับผมมันจะเขียนไว้เลยครับดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ก็ดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับจากเว็บมาเป็นแอปเลยนะครับผม เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับมันจะเป็นเขียนว่าเป็นไฟล์อันตรายนะครับ ไม่เป็นไรครับผมมันแล้วแต่โทรศัพท์บางรุ่นนะครับ มันรับรองว่าอ่าเป็นไฟล์อันตราย แต่มันไม่อันตรายนะครับ คลิกดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมก็ ติดตั้งเสร็จก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมจะได้หน้าตาของเว็บมานะครับ เป็นแอปอย่างนี้นะครับ เป็นสีสีคว้าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการสมัครนะครับ การทำยังไงนะครับ ผมแป๊บนึงนะครับ ครับเมื่อทุกคนคลิกเข้ามาในแอปนะครับ จะเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้สมัครก็ตรงนี้ก่อนนะครับ ลงทะเบียนบัญชีใหม่ก่อนนะครับ ทุกคน ก็ ช่องแรกก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่องที่สองมันจะให้เรารับรหัสอ่า โอ ที พี นะครับแต่อย่าพึ่งนะครับ ให้เรากรอกรหัสผ่านก่อนนะครับรหัสผ่านนี้นะครับ ต้องละเอียดนิดนึงนะครับผมจะสำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ มันจะให้เป็นตัวอักษรผสมตัวเลขนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะตั้งตั้งนะครับ ให้หกถึงสิบสองตัวนะครับ ต่ำกว่าหกตัวไม่ได้ครับผม เมื่อกรอกเสร็จนะครับ ก็กดหารหัสเลยนะครับ ผมรับรหัสยืนยันเลยครับทาง เอส เอ็ม เอส เรานะครับ ก็เมื่อกดเสร็จนะกรอกเสร็จก็ กดลงทะเบียนนะครับ เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับผม อย่าใส่ศูนย์นะครับ อย่าใส่ศูนย์นำหน้าครับเขาบวกหกไว้แล้วนะครับ ลบศูนย์ออกเลยครับ ทุกเบอร์ทุกเบอร์โทรศัพท์ที่สมัครนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ผมเผื่อทุกคนใส่ศูนย์นะครับ จะลงทะเบียนไม่ได้นะครับ ครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ จะคลิกเข้าไปหน้ามันจะเด้งไปหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เด้งมาเข้าสู่ระบบหน้านี้นะครับ ส่วนของบางคนอาจจะเป็นของผมนะครับอ่าเข้าระบบด้วยรหัสยืนยันนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเข้าระบบด้วยรหัสผ่านนะครับ นี่นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับอ่า ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์และก็รหัสผ่านที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็กรอกเลยครับเดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บนึงนะครับ มันเป็นของส่วนตัวครับตรงนี้ให้ดูไม่ได้ก็ขอไปจริงๆครับผม ครับเมื่อทุกคนเข้าสู่ระบบนะครับจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ ทุกคน ถ้าใครที่อ่าสนใจก็อ่านดูบ้างนะครับ อ่านดูสักนิดนะครับ เผื่อว่าจะได้เข้าใจอะไร ง่ายๆนะครับ เร็วกว่าผมนะครับ ถ้าไม่อ่านก็กดยืนยันเหมือนผมเลยครับ ผมก็ไม่ชอบอ่านอะไรนะครับ แล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้อีกนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่า มันจะมาเด้งมาหน้านี้นะครับสำหรับเลเวลของเราก็ปัจจุบันผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรสักอย่างนะครับ มันจะให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ภารกิจนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ผมขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำภารกิจหมดแล้วผมลืมไปนะครับ ว่าภารกิจ อ่า เดี๋ยวต้องอัดคลิปเพราะว่าผมทำเสร็จผมเพิ่งนึกได้ว่าคลิปยังไม่อัดนะครับ ก็มันจะให้เราทำทีละภารกิจนะครับ ก็คลิกเข้าไปรับ รับภารกิจนะครับ ก็ไปเอ่อมันจะเด้งเข้าไปหน้าอื่นอัตโนมัติเลยครับ ก็ให้เราเปิดลิงก์นะครับ แล้วก็ กด กดถูกใจนะครับ กดรูปหัวใจที่ในอินสตาแกรมนะครับ แล้วก็กดออกแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็ อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพนะครับ เหมือนอ่าพวกอ่าโกไอจีนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ผมทางทำงานของพวกอ่าเหมือนไลค์แชร์อย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่นี่มันอ่า อินสตาแกรมอย่างเดียวนะครับ ผมทำงานวันละห้าห้างานนะครับ ผม อ่างานงานละห้าบาทนะครับ ผม งานละห้าบาทวันละยี่สิบเก้าบาทนะครับ ผมตอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับ ผมไม่ได้บอกไว้บอกไว้ทีนะครับ ที่ต้นคลิปนะครับ ว่าถอนเท่าไหร่วันละเท่าไหร่นะครับขอขออภัยด้วยนะครับ มันทำงานวันละอ่าห้าอ่าวันละยี่สิบเก้าบาทนะครับ ทุกคนถอนขั้นต่ำสิบบาทเองนะครับ นิดเดียวนะครับ นี่ครับเมื่อทำภารกิจเสร็จจะเจออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับผม ห้าบาทกว่าครับผมทำงานห้าบาทแปดสิบนะครับ เปิดลิงก์ปุ๊บแล้วก็ กดไลค์แล้วก็แคปภาพแล้วก็อ่ามาอัปโหลดแล้วก็ส่งงานเท่านั้นเสร็จครับทีละงานนะครับทำทีเดียวแล้วไม่ได้ครับ เสร็จงานหนึ่งแล้วก็ไปรับภารกิจใหม่มานะครับ ทุกคน ครับส่วนหน้าหลักนะครับก็ <coughs> ยอดรวมของเรานะครับ ภารกิจเราทำแล้ววันนี้หรือไม่ทำทีก็มันจะขึ้นให้หน้าหลักเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับผมที่เห็นแวบๆนะครับอ่ารับเงินสดห้าร้อยนะครับ นี่บอกไว้ก่อนครับสำหรับสายเชิญนะครับ ทุกคนสายเชิญอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่เชิญไม่เก่งเชิญเพื่อนไม่ได้ก็อย่าหวังครับไม่ได้แน่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เชิญไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ ผม ก็ไม่เคยได้รับเหมือนกันนะครับ ของสายเชิญนี่ไม่เคยได้รับสักครั้งนะครับ เชิญเพื่อนได้รับอ่าเงินจากในแอปต่างๆไม่มีนะครับ ผมเล่นอย่างเดียวเลยครับผม ครับก็ใครที่สายเชิญเก่งก็คัดลอกอ่าลิงก์ไปอย่างนี้เลยนะครับ คลิกคัดลอกไปนะครับ แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นี่มันจะให้มานะครับ ทีละบาทสองบาทนะครับ บางครั้งก็สี่บาทนะครับ แชร์ไปผมแชร์ไปเมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไปแต่ไม่ได้แชร์นะคลิกเข้าไปปุ๊บคลิกกลับมาอ่าได้มาแล้วสี่บาทนะครับ จริงของผมได้สี่ร้อยสิบหกบาทอยู่นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าไม่รู้สี่ร้อยอ่าสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ได้มาบาทนะครับ สามบาทนะครับ ไม่ใช่สี่บาทขอไปด้วยนะครับ ครับก็สำหรับสายเชิญนะครับ ตรงนี้นะครับ สายไม่เชิญก็ เสียใจด้วยจริงๆนะครับ ผมเหมือนผมเลยครับสายไม่เชิญผมเชิญไม่เก่งครับ ก็ไม่ได้อยู่แล้วครับไม่หวังแล้วครับ เอาตรงนี้ก็พอครับ วันละยี่สิบเก้าบาทนี่ก็พอครับไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับ ขั้นต่ำสิบบาทนะครับ ก็ถอนนะครับ มาดูที่อ่าฉันนะครับ ฉันก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็มันไม่มีอะไรนะครับ แค่ให้เรามากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ รวมจิ๊กซอว์เดี๋ยวผมพาไปดูที่รวมจิ๊กซอว์ก่อนนะครับ ก็ไปด้วยครับคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่า มันเมนูมันเยอะนะครับ ผมให้ผมอธิบายทุกเมนูก็ไม่หมดแน่นะครับ ผมแต่ผมไว้เบื้องต้นนะครับ อธิบายเบื้องต้นนะครับ ผมว่าอันนี้ ทำงานยังไง เล่นยังไงนะครับ ก็ ขอไปด้วยถ้าว่าไม่ครบถ้วนนะครับ ก็นี่ให้มันให้แชร์อีกแล้วครับสำหรับสายเชิญอีกนะครับ ก็อย่าไปสนใจสำหรับสายเชิญนะครับสายเผื่อคนที่เชิญไม่เก่งนะครับ ส่วนคูปองก็คลิกเข้าไปเลยนะครับกระเป๋าเงินก็ไปตั้งค่ากระเป๋าบัญชีธนาคารของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงนะครับกระเป๋าเงินผมก็ยังไม่ได้เข้านะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ผมมันเป็นเนี่ยครับผม ยอดที่เราทำได้เมื่อกี้นะครับ ที่ผมทำไปเมื่อกี้ห้างานนะครับ ผมก็ค่าถอนเงินก็คลิกเข้าไปนะครับ บัญชีธนาคารผูกให้เรียบร้อยครับผม อ่าคลิกเข้าไปนะครับ บัญชีธนาคารผู้ถือบัตรผู้รับเงินครับผม เลือกธนาคารดูนะครับ มีเยอะนะครับธนาคาร มีออมสินก็มีนะครับ กรุงเทพออมสินมีเยอะครับผม ก็แล้วแต่ใครมีธนาคารอะไรนะครับผม ธนาคารออนไลน์ไม่มีนะครับ ผมมาพวก PayPal TrueMoney ไม่มีนะครับ เดี๋ยวหาว่าเออไม่มี PayPal มันไม่มีครับเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ ก็ขอขอเสียใจด้วยจริงๆครับผม ก็ผูกให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนขั้นต่ำสิบบาทครับผมก็ถอนเลยนะครับ วันนึงก็ถอนได้แล้วนี่นะจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เอาดูนะครับ ผมก็มาบอกคร่าวๆครับเบื้องต้นนะครับ ให้บอกหมดทุกอย่างก็ไม่ได้ครับผม ส่วนใครที่ติดต่ออ่า แอดมินก็ก็ด้านบนฝามือมือนะครับ ผมรูปคนที่ใส่หูฟังอยู่นะครับ ครับก็ลองดูนะครับ ผม เว็บใหม่ล่าสุดจริงๆครับผมใหม่กว่าที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ใหม่ล่าสุดเลยครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมมาบอกอ่าเว็บใหม่ในเบื้องต้นนะครับ ผมสำหรับคนที่สนใจวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ